รวมมือถือที่ลดราคาแล้วโคตรน่าซื้อต้อนรับแคมเปญ สิบเอ็ด สิบเอ็ด และคาดว่าจะลดราคาไปยาวๆจนถึงสิ้นปี แต่ละรุ่นครับบอกเลยว่าลดเยอะมากๆ แต่ต้องแจ้งทุกคนไว้ก่อนนะครับว่าราคาที่ผมแจ้งไปเนี่ยอาจจะไม่ตรงเป๊ะๆตามที่ผมแจ้งนะครับเพราะว่าอาจจะมีโปรโมชั่นหรือว่ามีราคาลงมาทับเสริม หรือใส่โค้ดส่วนลดลงไปแล้วจะได้ราคาที่ดีที่สุดนะครับบอกเลยว่าแต่ละรุ่นเนี่ยน่าสนใจมากๆ ส่วนจะมีรุ่นไหนกันบ้างครับก่อนไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามให้พวกเราสักนิดนึงนะครับเมื่อกดแล้วไปรับชมพร้อมกันกับผม Dream ZZT Let's go โอเค ทุกคนแต่ละรุ่นครับในวันนี้จริงๆ ไม่ต้องลดก็น่าซื้ออยู่แล้ว แต่พอลดราคาลงไปครับโคตรจะน่าซื้อไปกว่าเดิมอีกนะครับผมเริ่มต้นกันเลยรุ่นแรกครับผมกับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra ครับแน่นอนว่ารุ่นนี้เนี่ยเปิดตัวเมื่อปีที่แล้วนะครับผมแล้วก็เป็นตัวเรือธงนะครับผมน่าสนใจสุดๆ ตรงที่เดิมที่นะครับน้องเขาเปิดมานะในช่วงต้นปีที่แล้วนะครับผมราคาเปิดมา สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ในตอนนี้นะครับผมบอกเลยว่าราคาโคตรจึ้งนะครับผมปัจจุบันเท่าที่ผมเห็นนะสามารถซื้อได้ในราคาที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ประหยัดลงไปครึ่งหนึ่งและไม่แน่นะครับผมคนที่ดูผมอยู่ตอนนี้อาจจะสามารถกดราคาที่ถูกกว่าผมได้อีกนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าใครนะครับกดในราคาที่ถูกกว่าผมอย่าลืมคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความเห็นกันได้นะครับโดยตัวนี้นะครับจะเป็นความจุเริ่มต้นที่ แรม สิบสอง ครับ storage สองร้อยห้าสิบหก ทุกอย่างมีเหมือนกันกับ เอส ยี่สิบห้า Ultra เลยนะครับผม Galaxy เอ ไอ จัดเต็มนะครับผมการอัปเดตซอฟต์แวร์ยาวๆนะครับผมมี S Pen ในตัวนะครับผมกล้อง สองร้อย ล้านยังคงมีให้สามารถถ่ายซูมได้เหมือนกันกับ เอส ยี่สิบห้า Ultra เลยนะครับผมและตัวนี้นะครับยังคงน่าสนใจตรงที่เขา warranty อัปเดตยาวๆนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครซีเรียสเรื่องตัวนี้อาจจะตกรุ่นไปแล้วนะครับผมเพราะว่ามันใกล้จะปลายปีมันใกล้จะต้นปีอีกแล้วนะครับ เอส ยี่สิบหก ก็กำลังจะมาเนี่ยก็อาจจะมองไว้เล็กน้อยนะครับผมแต่ส่วนตัวผมมองว่า เอส ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยยังคงน่าสนใจและไปต่อได้อีกนะครับผมในช่วง สิบเอ็ด สิบเอ็ด นี้หรือว่าในช่วงปลายปีนี้ครับผมมองว่าเขาอาจจะลดราคาลงไปต่ำสุดเนี่ยจะอยู่ประมาณ สองหมื่นหกพัน กว่าบาทเลยเนี่ยครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้ก็สามารถจิ้มได้นะครับผมที่ตะกร้ามุมซ้ายล่างของเราเลยนะครับผมก็จะเป็นสินค้าแท้มือหนึ่งประกันศูนย์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้าอยากจะ support พวกเราก็กดดูได้ที่ตะกร้าเลยนะครับรุ่นถัดมาครับไม่น่าเชื่อทุกคนนั่นก็คือ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า ห้าจี ครับเป็นตัวเริ่มต้นของเรานั่นเองนะครับผมตัวนี้เพิ่งเปิดตัวมาในปีนี้เองครับแต่ว่าราคาเนี่ยประหยัดลงไปเยอะมากๆนะครับผมตอนราคาเปิดมาครับอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับผมช่วงต้นปีนี้เลยนะแต่ตอนนี้ครับผมเปิดดูเนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยแปดสิบ กว่าบาทเท่านั้นเองโดยความจุครับตัวนี้จะไม่ใช่เริ่มต้นนะครับผมแต่จะเป็นความจุที่ แรม สิบสอง storage ห้าร้อยสิบสอง กิกเลยนะครับผมดังนั้นราคาเนี้ยคุ้มสุดๆและที่สำคัญนะครับผมมั่นใจว่าตัวเริ่มต้นเนี่ยราคาจะประหยัดกว่านี้อีกซึ่งตัวนี้ครับความน่าสนใจของเขาก็คือ หนึ่ง ได้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับเป็นซีรีส์เรือธงประจำปีนี้เลยนะครับผมได้ชิปเซ็ตตัวแรงนะครับผมอย่าง Snapdragon แปด Elite นะครับผมมาพร้อมกับ One ยู ไอ เวอร์ชันเจ็ด ตัวใหม่นะครับ Galaxy เอ ไอ แน่นอนมาค พร้อมๆ จุกๆนะครับผมแต่ข้อสังเกตก็อาจจะมีขนาดหน้าจอที่เล็กไปนิดนึงนะครับ หกจุดสอง นิ้วแล้วก็ S Pen อาจจะไม่มีเหมือนกันกับเจ้าตัว เอส ยี่สิบห้า Ultra นั่นเองนะครับผมใครสนใจนะครับผมก็รีบหน่อยนะครับเพราะว่า เอส ยี่สิบห้า ห้าจี กับ เอส ยี่สิบห้า Plus เนี่ยต่างกันเรียกว่าของเนี่ยน้อยสุดๆนะครับผมก็รีบไปตามกันหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าสีแล้วก็รุ่นความจุที่ทุกคนอยากได้เนี่ยอาจจะไม่มีให้เลือกซื้อนั่นเองนะครับผมตะกร้าข้างล่างรอทุกคนอยู่นะครับรุ่นถัดมาครับยังคงเป็นซีรีส์เรือธงอย่าง iQOO สิบสาม ห้าจี ครับรอบนี้ย้ายค่ายมาฝั่ง iQOO กันบ้างครับผมตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่เป็นเรือธงนะครับผมเปิดตัวมาในปีนี้เลยนะครับผมราคาเปิดตัวมา สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท แต่ตอนนี้ทุกคนเท่าที่ผมเปิดดูนะตอนนี้นะครับอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย กว่าบาทเท่านั้นเอง แต่ผมคาดการณ์ว่าในช่วงแคมเปญเนี่ยมั่นใจแล้วก็แน่ใจมากๆครับว่าราคาเนี่ยจะลดลงไปถึง สองหมื่น ถ้วนแน่นอนนะครับผมซึ่งจะเป็นความจุเริ่มต้นนั่นเองก็คือ แรม สิบสอง กิก Storage เป็น สองร้อยห้าสิบหก นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นเรือธงที่ราคาคุ้มแบบคุ้มมากๆ ได้ชิปเซ็ตครับ Snapdragon แปด Elite นะครับจอ สอง เค หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ อ่ามีที่ไหนนะครับผมแบต หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ เป็นสายเกมแบบจ๋าๆเลย แต่ iQOO สิบสาม ก็ยังพ่วงมาด้วยกับกล้องที่มีประสิทธิภาพสูงมากๆ ด้วยความที่เขาเป็นแบรนด์ลูกของ vivo นั่นแหละนะครับผมเอาง่ายๆก็เป็นกล้อง vivo เทพๆตัวหนึ่งเลยนะครับผมเทียบเท่ากับ V Series ประมาณนั้นนะครับผมบอกเลยว่าเทพมากๆนะครับผมแต่ว่าก็จะมีข้อสังเกตบางอย่างนะครับผมที่หลายๆคนอาจจะไม่ถูกใจนะครับก็อาจจะเป็นตัวที่เน้นในเรื่องของเกมมากไปอาจจะใช้พลังงานเยอะเกินไปนะครับผมก็อาจจะเป็นข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆนะครับใครอยากจะได้นะครับผมเช่นเคยครับตะกร้าจัดไปรุ่นถัดมาครับกับ vivo วี หกสิบ ครับเป็นรุ่นยอดนิยมและขวัญใจมหาชนมากๆ โดยรุ่นนี้ครับราคาเปิดตัวมาก็น่าสนใจนะครับผมเปิดมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับเปิดในช่วงปลายปีนี้เลยนะครับช่วงเดือนสิงหาคมนะแต่ตอนนี้เท่าที่ผมดูนะครับราคาที่ผมเห็นนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย กว่าบาทเท่านั้น แต่ผมเคยเห็นในราคาที่ประหยัดกว่านี้นะครับผมแฟ้มเองก็เคยเห็นในราคาที่ประหยัดกว่านี้มากๆ ใครนะครับผมที่สนใจสมาร์ทโฟนสายกล้องนะครับผมที่คุ้มสุดๆนะครับรุ่นนี้บอกเลยต้องจัดเพราะอะไรครับอย่างแรกเลย โดยตัวนี้ครับจะเป็นกล้องของ ZEISS นะครับที่มาพร้อมกับ สาม เลนส์ด้วยกันนะครับผมก็จะมีตัว main หลักครับ telephoto แล้วก็ ultra wide นั่นเองนะครับผมซึ่ง ZEISS เนี่ยก็จะเป็น skin tone ที่หลายๆ คนถูกใจนะครับผมไม่ว่าจะเป็นความอมชมพูนะครับมีความสดใสมีความหน้า bright นะครับผมบอกเลยว่าถูกใจแน่นอน และอีกอย่างหนึ่งมาพร้อมกับแบตเตอรี่ หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์เป็นแบต BlueVolt นะครับผมบอกเลยว่าอึดมากๆชาร์จเร็ว เก้าสิบ วัตต์ของเขาเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีที่สุดแล้วนะครับใน rate ราคานี้เรียกได้ว่าดีสุดๆเลยนะครับผมส่วนชิปเซ็ตเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็น Snapdragon เจ็ด Gen สี่ อาจจะไม่ได้แรงมากๆ เมื่อเทียบกับ rate ราคาเดียวกันมันมีตัวที่แรงกว่าคุณผู้ชมครับอย่าลืมว่าน้องคนนี้นะครับผมกล้องเทพขนาดนี้ชิปขนาดนี้ผมว่าเพียงพอแล้วสำหรับการใช้งานทั่วๆไป และการเล่นเกมเองไม่ได้มีปัญหาอะไรกับชิปเซ็ตเลยนะครับผมตัวแรมเองนะครับ แอล พี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ เนี่ยก็เพียงพอสำหรับการเล่นเกมทั่วๆไปในบ้านเรานั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากจะได้นะครับผมในปัจจุบันเนี่ยผมว่า วี หกสิบ เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่คุ้มสุดๆเลยนะครับใน rate ราคาแบบหมื่นกลาง แต่ปัจจุบันสามารถซื้อได้ในราคาหมื่นต้นนั่นเองใครกดได้ในราคาที่ถูกที่สุดนะครับอย่าลืมมาคอมเมนต์ขิงกันข้างล่างเลยนะฮะรุ่นถัดมาครับ Honor สี่ร้อย Pro ครับ โดยรุ่นนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวรองเรือธงจะว่าอย่างนั้นได้ไหมมันไม่ใช่ซีรีส์เรือธงทุกคนแต่ว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่เรียกได้ว่ากล้องเนี่ยเทียบเท่ากับตัว Honor Magic เลยก็ว่าได้เพราะว่ามันเทพมากๆนะครับผมราคาเปิดตัว หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผมเปิดตัวในปีนี้แหละนะครับผมแล้วก็มีใครเสียตังค์เพราะมันด้วย <laughs> ตอนนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรจะเจ็บใจเพราะว่าผมซื้อราคาเต็มไงตอนนี้ครับสามารถซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท และผมเห็นเมื่อวานเนี่ยราคาลดลงไปอีกทุกคน ซึ่งจะเป็นความจุนะครับแรม สิบสอง กิก Storage ห้าร้อยสิบสอง ซึ่งตัวเนี้ยจะเป็นความจุเริ่มต้นแต่บอกเลยว่าโหดมากๆ กล้องหลัก สองร้อย ล้านพิกเซลนะครับผมมี เอ ไอ ที่เรียกได้ว่าเยอะที่สุดในบรรดาสมาร์ทโฟนใน rate ราคานี้นะครับผมเป็น เอ ไอ ที่สามารถใช้งานได้จริงเลยนะครับผมและที่สำคัญเลยตัวนี้แข็งแกร่งมากๆครับกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบเก้า ก็คือกันน้ำลึกด้วยกันน้ำร้อนกันน้ำเย็นยังไม่พอกันกระแทกนะครับระดับ เอส จี เอส ห้า ดาวกันเลยทีเดียวนะครับผมตัวเครื่องเนี่ยเป็นรอยน้อยมากๆนะครับเท่าที่ผมใช้งานมาเนี่ยก็ไม่มีใครเอามือถือไปโยนนะครับถ้าไม่ใช่พวกเราเพราะว่าเราเป็นนักรีวิวนะครับผมก็บอกเลยว่าแข็งแกร่งสุดๆนะครับผมความสว่างหน้าจอเองก็ถือว่าทำได้ดีกล้องเนี่ยบอกเลยว่าที่สำคัญนะครับผมถ่ายแบบ skin tone สวยอ่ะก็ตามสไตล์นะครับผมตัว Honor เองเนี่ยเขาก็จะมี collab ของเขานะครับผมก็จะเป็น Harcourt Studio นะครับใครที่ชอบ skin tone แบบแนวแบบ Portrait ขาวดำวินเทจหน่อยนะครับผมบอกเลยว่าต้องจัดตัวนี้แล้วนะครับผมแต่ว่าฟีเจอร์ เอ ไอ บางตัวนะครับก็อาจจะไม่ได้อัปเดตไปต่อนะครับก็อาจจะมองไว้เป็นข้อสังเกตนิดนึงใครสนใจนะครับผม Honor สี่ร้อย Pro นะครับผมต้องจัดแล้ว หรือถ้าเกิดว่าใครงบไม่พอก็ขยับไปเป็นตัว Honor สี่ร้อย เริ่มต้นก็ได้นะครับมาดูรุ่นถัดมากันดีกว่าครับกับราคาเริ่มต้นน่ารักน่ารักอย่าง Poco ซี เจ็ดสิบเอ็ด ครับรุ่นนี้เนี่ยตอนราคาเปิดตัวผมว่าคุ้มแล้วนะ สองพันเก้าสิบเก้า บาททุกคนแต่ตอนนี้ครับผมเห็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็ซื้อได้แล้วนะครับผมซึ่งจะเป็นสมาร์ทโฟนราคาประหยัดนะครับได้จอใหญ่ หกจุดแปดแปด นิ้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ลื่นสุดๆนะครับแบตเตอรี่ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับผมบอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนเครื่องแรกหรืออาจจะเป็นเครื่องสำรองเนี่ยสามารถใช้งานได้แบบทั่วๆไปสบายๆเลยนะครับข้อสังเกตก็อาจจะเป็นชิปเซ็ตที่อาจจะไม่ได้แรงมากใน rate ราคานี้แต่ทุกคน หนึ่งพันห้าร้อย ใช้งานได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโคตรคุ้มแล้ว หรือถ้าเกิดว่าใครกดได้ถูกกว่านี้รีบไปกดเลยนะครับตะกร้าข้างล่างนะครับผมบอกเลยว่าโค้ดสุดพิเศษแล้วก็เป็นตะกร้าสุดพิเศษสำหรับคนดูช่อง ZZT ของพวกเราเท่านั้นนั่นเองนะครับถัดมาครับรุ่นนี้อาจจะเปิดตัวมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ว่ายังน่าสนใจอยู่กับ Samsung Galaxy เอ หนึ่งหก ห้า จี ครับความน่าสนใจของเขาก็คือตัวนี้นะครับเปิดตัวมาเนี่ยเรียกได้ว่าราคาจะอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทครับแต่ปัจจุบันผมเปิดดูเนี่ยจะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับผมข้อดีของเขาเลยนะครับอย่างแรกจอเทพสุดใน rate ราคานี้ Super AMOLED หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับผมมาพร้อมกับสีที่เรียกว่าสดใสมากๆครับถึงแม้ว่าค่า refresh rate อาจจะไม่เยอะมากนะครับเพราะว่าชาวบ้านเขาไป หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์หมดแล้ว แต่ก็ได้ในเรื่องของความตรงชัดของสีแล้วก็ถนอมสายตามากๆนะครับแบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ก็อาจจะดูไม่ได้เยอะครับแต่ในเรื่องของการ warranty อัปเดตซอฟต์แวร์นะครับผมหรือว่า โอ เอส ของเขาเนี่ยบอกเลยว่ายาวๆนะครับ Samsung เนี่ยใช้งานได้ง่าย แล้วก็ ยู ไอ เข้าถึงง่ายๆ อัปเดตยาวๆด้วยนะครับผมข้อสังเกตก็อาจจะเป็นชิปเซตที่อาจจะไม่ได้แรงมากใน rate ราคานี้แต่อย่าลืมนะว่ารองรับเครือข่าย ห้าจี นะครับผมและตัวนี้นะครับผมราคาไม่ถึง สี่พัน บาทนะครับความจุเป็น แรม สี่ นะครับ Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ใครอยากได้นะครับผมสมาร์ทโฟนซีรีส์ A ที่รองรับ ห้าจี ในราคาไม่ถึง สี่พัน บาทเนี่ยจัดเลยตะกร้าข้างล่างนะครับรุ่นถัดมานะครับผม iPhone สิบห้า ครับซึ่งตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าพูดถึงกี่ทีก็ยังคุ้มเพราะว่าน้องเปิดตัวมา สามามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทในช่วง สองถึงสาม ปีนะครับผมซึ่งความน่าสนใจของเขานะครับผมตอนนั้นเนี่ยเปิดมา สามหมื่นสองพัน แต่ตอนนี้ผมเห็นราคาประหยัดสุดๆจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ก็สามารถซื้อได้แล้วทุกคน ซึ่งตัวนี้นะครับผมจะเป็นสมาร์ทโฟนที่เรียกได้ว่าเป็น Big Change ครั้งใหญ่ หนึ่ง มี Dynamic Island สอง ได้พอร์ตเป็น Type C แล้วนะครับผมและสามนะครับผมได้กล้อง สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับผมบอกเลยว่าสามารถใช้งานได้เทียบเท่ากับตัว iPhone สิบเจ็ด ในปัจจุบันเลย อาจจะไม่ได้ค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับผมอาจจะไม่ได้กล้องหน้า สิบแปด ล้าน แต่ว่าก็สามารถใช้งานทดแทนได้ในราคาเท่านี้ส่วนตัวผมถือว่าคุ้มมากๆ และยังสามารถอัปเดต iOS ไปต่อได้อีกยาวๆ นั่นเอง ใครสนใจนะครับผมก็รีบหน่อยเพราะว่า iPhone สิบห้า ในปัจจุบันเนี่ยสีเหลือน้อยแล้วนะครับแล้วก็ความจุเริ่มต้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเนี่ยก็จะเหลือน้อยลงไปตามนะครับใครอยากจะได้ก็รีบจิ้มกันหน่อยเพราะว่าตะกร้าของเราเนี่ยราคาสุดพิเศษจริงๆนะครับรุ่นสุดท้ายสักทีนะครับผมกับ Xiaomi สิบห้า ที นะครับผมตัวนี้เพิ่งเปิดตัวมาสดๆร้อนๆเลยนะครับผมตอนเปิดตัวมา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ตอนนี้ที่ผมเปิดดูเนี่ยราคาประหยัดมากครับเหลือแค่ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย กว่าบาทนะครับผมราคาจะลดลงไปประมาณ หนึ่งพัน กว่าบาท แต่มั่นใจว่าช่วงแคมเปญนะครับผมอาจจะมีราคา top up หรือว่าลดลงไปอีกเนี่ยผมซึ่งราคาเนี้ยก็ถือว่าคุ้มมากๆแล้วยิ่งลดเข้าไปยิ่งโคตรจะคุ้มอีกนะครับผมเพราะว่า Xiaomi สิบห้า ที เนี่ยเป็นสมาร์ทโฟนที่ตอนแรกเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เป็นสมาร์ทโฟนใน rate ราคาหมื่นกลางที่น่าสนใจนะครับแต่พอได้ใช้งานจริงๆทุกคนมันดีมากๆนะครับผมกล้องมันแบบเทพมากๆถ้าสู้กันใน rate ราคาเนี้ยหมัดต่อหมัดผมว่าตัวเนี้ยน่าจะเอาอยู่ในหลายช็อตมากๆเลยนะครับผมเขาเนี่ยอาจจะเป็นรองของตัว Pro ในระดับหนึ่งแต่ว่าการใช้งานอื่นๆนะครับผมบอกเลยว่าใกล้เคียงมากๆแต่ชิปเซ็ตนะครับผมอาจจะไม่ได้แรงเทียบเท่าตัว Pro แต่ถ้าเกิดว่าเทียบกับราคาต่างๆแล้วเนี่ยส่วนตัวผมว่ามันโอเค และจากที่ผมใช้งานมานะเล่นเกมทั่วๆไปนะครับผมบ้านเราเนาะ อาร์ โอ วี พับ จี Free Fire เล่นได้สบายๆอยู่แล้วนะครับผมส่วนถ้าเป็นเรื่อง โอ เอส นะครับผมตัวนี้ก็อัปเดตนะครับเป็น HyperOS เวอร์ชันสองนะครับผมแต่ว่ามี plan แล้วก็มีรายชื่ออัปเดตเป็น HyperOS เวอร์ชันสาม แล้วนะครับผมใครสนใจมือถือรุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวมาเลยแต่ว่าลดราคาแล้วนะครับผมก็รีบจิ้มที่ลิงก์ข้างล่างเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรวมมือถือที่ลดราคาแล้วโคตรจะน่าซื้อนะครับผมซึ่งแต่ละรุ่นเนี่ยเอาจริงราคาเปิดตัวมาก็น่าสนใจอยู่นะ แต่พอลดราคาแบบนี้บอกเลยว่าคุ้มสุดๆไปเลยนะครับผมซึ่งอย่างที่บอกไปครับว่าถ้าเกิดว่าใครนะครับผมซื้อได้ในราคาที่ไม่ตรงกับคลิปที่ผมแจ้งไปเนี่ยก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ามันอาจจะมีโปรโมชั่นเข้ามาทับเสริมแคมเปญต่างๆ หรือว่าสินค้าอาจจะหมดไปนะครับผมเพราะว่าเราเนี่ยแจ้งทุกคลิปอยู่แล้วเพราะว่าคลิปแบบเนี้ยราคาต่างๆที่เราแจ้งเนาะก็จะอิงจากการที่เราดูณปัจจุบันนั่นเองนะครับผมส่วน process การทำงานของหลังบ้านเนี่ยมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงราคาหรือว่าโปรโมชั่นเข้ามาทับเสริมอย่างที่แจ้งไปนะครับผมราคาส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นราคาออนไลน์นั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับไม่รู้ว่าจะซื้อที่ไหนนะครับผมสามารถจิ้มดูได้ที่ตะกร้ามุมซ้ายล่างของทุกคนเลยนะครับผมซึ่งจะเป็นสินค้าแท้มือหนึ่งประกันศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมถ้าเกิดว่าอยากจะสนับสนุนพวกเราก็สามารถเลือกซื้อกันได้เลยนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับคุณผู้ชมแล้วครับชอบรุ่นไหนเป็นพิเศษก็อย่าลืมคอมเมนต์แลกเปลี่ยนหรือถ้าเกิดว่าใครกดได้ในราคาที่ประหยัดเท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาอวดกันด้วยนะครับก่อนจากกันคลิปนี้ครับอยากจะฝากช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมฝากติดตามแพลตฟอร์มอื่นครับไม่ว่าจะเป็นบ้านแดงบ้านฟ้านะครับผมตอตอจชื่อเหมือนกันหมดเลยครับถ้าสักที search เข้าไปเจอพวกเราแน่นอนครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ see you again ทุกคนลาก่อย